สวัสดีครับ เรื่องค้ำประกันนี่ผมว่าใกล้ตัวเรามากๆนะครับ หลายคนอาจจะเคยเจอหรือเคยต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง วันนี้เราจะมาลองคุยกัน ในรายละเอียดเรื่องสัญญาค้ำประกันตามกฎหมายไทยกันดูนะครับ ว่าเอ๊ะสาระสำคัญจริง ๆ มันคืออะไร และมีอะไรที่เราควรต้องระวังบ้าง โดยเราก็จะอ้างอิงจากตัวบทกฎหมาย แล้วก็มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจมาคุยกันด้วยครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจให้ดีจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าสัญญานี้มันมีผลผูกพันทางกฎหมายโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันเพิ่งมีการแก้ไขกฎหมายไปไม่กี่ปีนี้เอง ซึ่งมันก็ส่งผลกับสัญญาที่ทำกันอยู่ในปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ
งั้นเราเริ่มที่ประเด็นหลักเลยนะครับ สัญญาค้ำประกันนี่จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ หลักๆเลยนะคะก็คือสัญญาที่คนคนหนึ่งซึ่งเป็นคนนอกสัญญาหลักนะคะ เราเรียกคนนี้ว่าผู้ค้ำประกันเนี่ยค่ะเขาไปตกลงกับเจ้าหนี้ว่าจะยอมจ่ายหนี้ให้แทน ถ้าเกิดว่าลูกหนี้ตัวจริงเขาไม่ยอมจ่ายขึ้นมา
อ๋อครับ คือต้องเป็นคนนอกสัญญาเดิม แล้วก็ต้องมีหนี้เดิมอยู่ก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ จุดสำคัญเลยคือผู้ค้ำประกันต้องไม่ใช่คนเดียวกับลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ในสัญญาเดิมนะคะ แล้วก็ต้องมีหนี้ที่สมบูรณ์ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้อยู่ก่อนแล้ว อันนี้เราเรียกว่าหนี้ประธาน การค้ำประกันเนี่ยมันเหมือนเป็นการเอาตัวบุคคลหรือความน่าเชื่อถือของบุคคลมาเป็นประกัน ซึ่งมันจะต่างกับการจำนองหรือจำนำอันนั้นเขาเอาทรัพย์สินมาประกัน
ครับครับจำนองจำนำนี่คือเจาะจงทรัพย์ไปเลย
ถูกต้องค่ะ แต่พอเป็นการค้ำประกันแบบนี้เนี่ย มันทำให้เจ้าหนี้ตามสัญญาค้ำประกันมีสิทธิ์ไปเรียกร้องเอาจากทรัพย์สินอื่น ๆ ทั่วไปของผู้ค้ำประกันได้หมดเลย ไม่ได้จำกัดแค่ทรัพย์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งค่ะ
โห ฟังดูกว้างเหมือนกันนะครับ แต่เหมือนเคยได้ยินว่ามีบางกรณีที่มันดูคล้ายๆ แต่ศาลบอกว่าไม่ใช่การค้ำประกันก็มีใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีอยู่หลายกรณีเลยค่ะ ที่ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ลักษณะแบบนี้ไม่ใช่สัญญาค้ำประกันตามกฎหมายแพ่งนะคะ อย่างเช่นมีคดีหนึ่งที่มีคนเอาเงินฝากในบัญชีตัวเองไปวางเป็นหลักประกันหนี้เงินกู้ให้คนอื่นศาลก็มองว่าอันนี้มันเป็นข้อตกลงพิเศษเกี่ยวกับเรื่องเงินฝากไม่ใช่การค้ำประกัน
อ๋อ เป็นเรื่องของเงินฝากไป
ใช่ค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งคือการไปตกลงกับพวกนายประกันนะคะว่า ถ้าผู้ต้องหาหนีแล้วนายประกันต้องจ่ายค่าปรับให้ศาลเดี๋ยวคนนี้จะจ่ายเงินชดใช้ให้นายประกันเอง อันนี้ศาลก็มองว่าเป็นสัญญาต่างตอบแทนอีกแบบหนึ่งไม่ใช่การค้ำประกันแบบที่เรากำลังคุยกันอยู่ค่ะ
แล้วอย่างการแค่ไปเซ็นชื่อเฉยๆล่ะครับ แบบว่าในเอกสารตกลงค่าเสียหายจากอุบัติเหตุ อาจจะมีช่องให้เซ็นเป็นผู้ชำระเงินอะไรแบบเนี้ย
อันนี้ก็ต้องดูข้อความประกอบด้วยค่ะศาลฎีกาเคยตัดสินไว้ว่า ถ้ามันไม่มีข้อความที่เขียนไว้ชัดเจนเลยว่า จะรับผิดชอบจ่ายหนี้เมื่อลูกหนี้ไม่ชำระ คือถ้าไม่มีคำสำคัญตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ถือว่าเป็นการค้ำประกันนะคะ ต้องดูเจตนาจริง ๆ จากข้อความทั้งหมดเป็นหลักค่ะ
เข้าใจครับ แสดงว่าข้อความในสัญญานี่สำคัญมาก ทีนี้ประเด็นต่อมาที่สำคัญมากๆเลย คือเรื่องความสมบูรณ์ของหนี้ประธานใช่ไหมครับ ถ้าหนี้หลักมันมีปัญหา สัญญาค้ำประกันจะเป็นยังไงครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นหลักการสำคัญมาก คือสัญญาค้ำประกันเนี่ยมันจะสมบูรณ์ได้ ก็ต่อเมื่อมีหนี้ประธานที่สมบูรณ์อยู่ก่อน ถ้าหนี้ประธานมันเกิดเป็นโมฆะขึ้นมา
โมฆะคือไม่มีผลเลย
ใช่ค่ะ โมฆะคือมันเสียเปล่ามาตั้งแต่แรกเลย ไม่มีผลผูกพันตามกฎหมายใด ๆ เลย เช่น สมมติสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ กฎหมายบังคับว่าต้องทำเป็นหนังสือ แต่ดันไปตกลงกันปากเปล่าไม่ได้ทำหนังสือ แบบนี้สัญญาเช่าซื้อก็เป็นโมฆะไปเลยค่ะ พอหนี้ประธานเป็นโมฆะสัญญาที่ไปค้ำประกันหนี้เช่าซื้อนั้นไว้ ก็เลยเป็นโมฆะตามไปด้วย ผู้ค้ำประกันก็เลยไม่ต้องรับผิดอะไรเลยค่ะ ถือว่าไม่มีสัญญาเกิดขึ้นตั้งแต่แรก
อ๋อ คือถ้าตัวหลักไม่มีผล ตัวค้ำประกันก็ไม่มีผลด้วย แต่ผมเหมือนจะเคยได้ยินว่า มีข้อยกเว้นกรณีที่หนี้ประธานเป็นโมฆียะด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ อันนี้เป็นข้อยกเว้นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ กรณีหนี้ประธานเป็นโมฆียะคำว่าโมฆียะเนี่ยมันต่างจากโมฆะนะคะ โมฆียะคือสัญญามันเกิดขึ้นแล้ว มีผลอยู่ แต่มันมีเหตุที่กฎหมายให้สิทธิ์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง บอกล้างให้มันสิ้นผลไปได้ เช่น ลูกหนี้เขาไปทำสัญญาตอนที่ยังเป็นผู้เยาว์อยู่ หรือทำไปเพราะสำคัญผิด หรือถูกกลฉ้อฉลอะไรแบบนี้
ครับ สัญญามันเกิดแล้วแต่บอกล้างที่หลังได้
ใช่ค่ะ ทีนี้กฎหมายเขียนยกเว้นไว้เลยในเรื่องค้ำประกันว่า ถ้าผู้ค้ำประกันรู้อยู่แล้ว รู้ถึงเหตุที่เป็นโมฆียะของหนี้ประธานเนี่ยตอนที่ตัวเองเข้าไปทำสัญญาค้ำประกัน ถึงแม้ว่าต่อมาหนี้ประธานนั้นจะถูกบอกล้างไปจริง ๆ สัญญาค้ำประกันที่ทำไว้ก็ยังคงสมบูรณ์อยู่ ไม่เสียไปตามหนี้ประธานนะคะ ผู้ค้ำประกันก็ยังคงต้องรับผิดตามสัญญาค้ำประกันนั้นอยู่ดีค่ะ
โห อันเนี้ยน่าสนใจมากครับ คือถ้ารู้แต่แรกว่าหนี้หลักมันอาจจะมีปัญหา แต่ก็ยังยอมค้ำก็ต้องรับผิดชอบไป เข้าใจเหรอครับ ทีนี้เรื่องรูปแบบล่ะครับ สัญญาค้ำประกันนี่จำเป็นต้องทำเป็นหนังสือเป๊ะๆเลยไหมครับ
ตามหลักแล้วนะคะ สัญญาค้ำประกันเนี่ยตกลงกันด้วยวาจาก็ถือว่าเกิดขึ้นได้ มีผลสมบูรณ์ระหว่างคู่สัญญาคือเจ้าหนี้กับผู้ค้ำประกันนะคะ แต่ว่าปัญหามันจะไปเกิดตอนที่จะฟ้องร้องบังคับคดีกันนะคะ คือกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนเลยในมาตรา 680 วรรค2ว่าถ้าจะฟ้องร้องให้ผู้ค้ำประกันรับผิดเนี่ยมันต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือที่ผู้ค้ำประกันได้ลงลายมือชื่อไว้ด้วย
อ๋อ ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีหลักฐานตรงนี้ แม้จะตกลงกันจริงด้วยวาจา เจ้าหนี้ก็จะฟ้องร้องให้ผู้ค้ำประกันรับผิดไม่ได้ค่ะ
แล้วหลักฐานเป็นหนังสือนี้ต้องเป็นตัวสัญญาแบบเต็มยศเลยไหมครับ หรือเป็นอย่างอื่นได้
ไม่จำเป็นต้องเป็นสัญญาฉบับเดียวเสมอไปค่ะ อาจจะเป็นเอกสารอะไรก็ได้ที่เนื้อหามันแสดงให้เห็นเจตนาว่า คนนี้จะค้ำประกันหนี้ก้อนนี้ แล้วก็มีลายเซ็นของผู้ค้ำประกันอยู่ในเอกสารนั้นก็พอแล้วค่ะ เคยมีคำพิพากษาศาลฎีกาบอกว่า แม้แต่ในรายงานประจำวันของตำรวจ ที่มีการบันทึกข้อตกลงไกล่เกลี่ยหนี้กัน แล้วมีคนลงชื่อในช่องผู้ค้ำประกันไว้ อันนั้นก็ถือว่าเป็นหลักฐานเป็นหนังสือใช้ฟ้องร้องผู้ค้ำประกันได้แล้วค่ะ
โอ้โห แค่ในบันทึกประจำวันก็ได้
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างคือ ไม่จำเป็นก็มีลายมือชื่อของเจ้าหนี้อยู่ในหลักฐานนั้นก็ได้นะคะ กฎหมายต้องการแค่ลายเซ็นของผู้ค้ำประกัน เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องร้องบังคับคดี กับตัวผู้ค้ำประกันเท่านั้นเองค่ะ
ชัดเจนครับ ทีนี้มาถึงเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญ คือการแก้ไขกฎหมายเมื่อปี 2557 ต่อเนื่อง 2558 ใช่ไหมครับ เรื่องนี้ได้ยินว่ากระทบกับการทำสัญญาค้ำประกันในปัจจุบันเยอะเลย
ใช่ค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะการแก้ไขเพิ่มเติมในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 681 แล้วก็มีการเพิ่มมาตรา 6851 เข้ามาใหม่เลย กฎหมายใหม่เนี่ยเขากำหนดให้สัญญาค้ำประกัน โดยเฉพาะสัญญาที่ไปค้ำประกันหนี้ในอนาคต หรือหนี้ที่มีเงื่อนไขต่างๆ จะต้องระบุรายละเอียดที่สำคัญสำคัญให้มันชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
ระบุอะไรบ้างครับที่ว่าต้องชัดเจนขึ้น
ก็อย่างเช่น ต้องระบุว่าค้ำประกันเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ลักษณะของหนี้ที่จะค้ำประกันเป็นยังไง ต้องกำหนดจำนวนเงินสูงสุดที่ผู้ค้ำประกันจะรับผิดไว้ด้วย ต้องระบุระยะเวลาในการก่อหนี้ประธานที่ค้ำประกัน แล้วก็ต้องระบุตัวหนี้หรือสัญญาที่เป็นหนี้ประธานที่จะค้ำประกันเนี่ยให้มันชัดเจนเจาะจงไปเลยค่ะ
อ๋อ คือต้องละเอียดขึ้นมากเลย
ใช่ค่ะ เพื่อให้ผู้ค้ำประกันรู้ขอบเขตความรับผิดของตัวเองได้ชัดเจนตั้งแต่แรก
แล้วถ้าเกิดว่าสัญญาที่ทำกันหลังจากกฎหมายใหม่มีผลบังคับใช้แล้ว คือหลังกุมภา58 ไปแล้วเนี่ย ไม่ได้ระบุรายละเอียดพวกนี้ไว้ครบถ้วนหรอครับ ผลจะเป็นยังไง
ผลก็คือ ข้อตกลงในสัญญาค้ำประกันในส่วนที่มันไม่เป็นไปตามรูปแบบ หรือได้ไม่ได้ระบุรายละเอียดตามที่กฎหมายใหม่กำหนดไว้นี้นะคะ ข้อตกลงส่วนนั้นจะตกเป็นโมฆะไปเลยค่ะ ตามมาตรา 6851 ที่เพิ่มเข้ามาใหม่
โมฆะอีกแล้ว คือบังคับไม่ได้เลยในส่วนนั้น
ใช่ค่ะ คือบังคับตามข้อตกลงส่วนนั้นไม่ได้เลย แต่ต้องย้ำนะคะว่ากฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมนี้ มันไม่มีผลย้อนหลัง สัญญาค้ำประกันที่ทำกันมาก่อนวันที่กฎหมายใหม่มีผลใช้บังคับประมาณ 11 กค 2558 ก็ยังคงใช้บังคับกันไปตามกฎหมายเดิมที่ใช้ตอนทำสัญญานะคะ ไม่ได้เป็นโมฆะตามกฎหมายใหม่ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ สรุปแล้วการค้ำประกันนี้ก็คือ การที่เราเอาตัวเองเข้าไปผูกพันว่าจะจ่ายหนี้แทนคนอื่น ถ้าเขาไม่จ่าย ซึ่งจะต้องมีหนี้ประธานที่สมบูรณ์ก่อน แล้วก็ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ พร้อมลายเซ็นผู้ค้ำถึงจะฟ้องร้องกันได้ และที่สำคัญมากสำหรับสัญญาใหม่ๆหลังปี 58 ก็คือ กฎหมายกำหนดให้ต้องระบุรายละเอียดสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะขอบเขตความรับผิดชอบให้ชัดเจนมากๆเลย
ค่ะ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันดูนะคะ คือเคยมีคำพิพากษาศาลฎีกาบอกไว้ว่า การที่ผู้ค้ำประกันมาอ้างทีหลังว่า ตอนทำสัญญาค้ำประกันเนี่ย ไม่รู้หรอกว่าลูกหนี้จริง ๆ แล้วไม่มีปัญญาจ่ายหนี้ศาลบอกว่าเหตุผลนี้เอามาใช้อ้างเพื่อบอกล้างสัญญาค้ำประกันไม่ได้นะคะ เพราะโดยหลักแล้ว ถ้าลูกหนี้เขามีฐานะดีจริง ๆ เจ้าหนี้ก็คงไม่ต้องการให้มีคนมาค้ำประกันตั้งแต่แรกหรอกใช่ไหมคะ
อ่า จริงด้วยครับ
แต่ในมุมกลับกัน ในทางปฏิบัติแล้ว ก่อนที่เราจะตัดสินใจเซ็นชื่อลงไปในสัญญาค้ำประกัน ซึ่งมันคือการเอาตัวเองเข้าไปแบกรับภาระหนี้ของคนอื่นเต็มๆเนี่ย การที่เราจะตรวจสอบสถานะทางการเงิน หรือความสามารถในการชำระหนี้ของตัวลูกหนี้จริง ๆ รวมทั้งการทำความเข้าใจรายละเอียดข้อผูกพันต่างๆ ในสัญญาค้ำประกันให้มันถ่องแท้จริง ๆ มันควรจะต้องทำกันในระดับไหน ถึงจะเรียกว่าเพียงพอ และช่วยป้องกันปัญหาที่จะตามมาในอนาคตได้ อันนี้น่าคิดมากๆค่ะ
หากคุณชอบความรู้ดีๆ แบบนี้ โปรดกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ